สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับระยอง หลายคนรู้จักกันดีนะครับนะซ้ายมือผม
มินบาระยองครับนายจันบ้านบาระยองครับผม
ไฟที่แล้วโชว์ฟอร์มกันไว้นะครับนะลุงด้านขวามือผมที่ฟ้าชื่อ
ตาต้าซายาย่า
อยู่ที่ไหนเรา
มาเดินทางมาจากสุรินทร์ครับ
สุรินทร์
ครับ
ต่อยมากี่ครั้งแล้วเรา
ครั้งนี้ครั้งที่ห้าครับ
ครั้งที่ห้าโอเค ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งอ่อนแอหรือเคยถูกรังแก Fight Club Thailand เปิดพื้นที่ฟาร์มแฟร์ให้คุณแล้วหันหน้าเข้าหากัน ต่อยมวยสากลทำให้เต็มที่นะโอเคถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมดูเองก็คือพักได้แค่นิดนึงนะโอเค
มาพร้อมกับสายฝนครับคู่นี้
ต่อยเต็มที่ไปเข้ามุม
แล้วเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ ตัวแทนจากชาวระยองนะครับตัวแทนจากชาวระยอง
พร้อม พร้อมไฟ
เอามาดูนะร่างกายที่แข็งแกร่งทั้งคู่นะครับ ขอเข้มเข้มครับเจ้าถิ่นครับขอเข้มเข้มครับโอ้ยโหนบาเก่งนะต่อยไม่รู้โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  มาเลย
แยกแยกแยก
ผมบอกแล้วว่าคู่นี้
ไป
ค้อนตีกันนะฮะ สุดยอดเลยขอตอนทุบหัวผม มีน้ำมีน้ำแน่นอนคุณผู้ชมอย่ากระพริบตา โอ้ย โอ้ย โคตรเข้มเลยเว้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย เออ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาหน่อยเลยเอาหน่อยเลย เหลือสองนาทีสองนาทีขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่เลยนะ สุดยอดนะ ขอเข้มเข้มขอเข้มเข้ม ถ้าโดนนี่อุ้ยนะแลกกันไปแลกกันไป เวลาเหลือไม่ถึงสองนาทีแล้วนะ
แยกแยกแยกโอเคไป
หนักทั้งคู่ครับคู่นี้
มามาเร็วเร็วมาไปไป
หนักทั้งคู่
เอาหน่อยมีอะไรก็งัดออกมามีตัวก็งัดออกมา
มืออะไรใส่ไป ซ้อมมามืออะไรใส่ไปมืออะไรใส่ไป อย่าให้ค้างคา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้ย
เดินหน่อยพี่หน่อยพี่หน่อยพี่หน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนเฉย
โอ้โห
เฉยยืนเฉย
แม่เคาน์เตอร์จังหวะนี้
ยืนเฉย
เจอฮุกซ้ายสั้นๆไปฮะ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่หน่อย
โอ้โหคู่นี้เหมือนเอาค้อนตีนะอะไรเกิดขึ้นได้นะ
โอ้โห ออกแต่ละดอกเลยฮะ
หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก
ไม้หน้าสามตีหัวยังเบากว่านี้นะครับ
หายใจลึกเลยฮะ หายใจลึก
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ
หายใจลึก
ร่างกายที่ดีนี่มีผลจริงๆ
เฮ้ยทาทาซายามาจากสุรินทร์เลยนะ
มาจากสุรินทร์นะขี่ช้างมาเลยฮะ เอาไปกำลังใจพี่บินบารยองหน่อย เอาไปเลยเอาหน่อยไหม
ใจลึกสามทีหายใจสามทีหายใจลึกสามที
เอาหน่อยนะ
โอเคมา มา
เอาแล้วเป็นจันระยองเอาแล้วมาโตโลคืนแล้วโตโลคืนแล้วโตไปแล้ว
ทาทาซายาว่าจะว่าจะจบ
โอ้ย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 
หรือเปล่า หรือเปล่า
มันทีดีมันทีดีมา มาดิ
หรือเปล่า
มาดิ มาดิ โอ้ย โอ้ย เหลือหนึ่งนาที โอ้ยนาที นี่ เอามืออะไรใส่ไปมืออะไรใส่ไปใส่ไป มืออะไรใส่ไป สองนาทีเดียววันนี้ใส่ไป เออ ระยองเว้ยระยองเว้ย ระยองเว้ย เออ เออ เออ
นี่สุดท้าย
สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย ปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่หน่อยนะ
อ่าโอเคโอเค
หัวโขกกันนิดหน่อยให้หัวโขก
โอ้โห
ไอ้จันบอกกูโดนหนักก็พอไม่โดนหัวอีก
ใจหายใจหายใจลึกพักไปในตัว
คู่นี้นี่คอนตอนทุบจริงๆนะหนักจริงๆต่อยกันคมด้วยนะ
ใจลึก หายใจลึกหายใจลึกพักไปในตัว สามสิบวิ หืม
นี่ถ้าสนามเงียบๆไม่ได้ยินเสียงอุ๊บตบอุ๊บตบ
อีกไหนด้วยนะ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสามสิบวิประคอง
นี่สุดยอดเลยฮะ หนุ่มสุรินทร์นะต่อยกับหนุ่มระยองครับ
เหลืออีกไม่ถึงสามสิบวินาทีนะฮะ
อ่าใจเพิ่ม
ก๊อกสุดท้าย
สิบวิสุดท้ายนะ
ก็
เอาคืนไหมเอาคืนไหม
ที่เหลือ
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่เลยนะ สามสิบวิสุดท้ายทำหน้าที่เต็มที่เลย
สามสิบวิสุดท้าย
เฉิดฉายไป
อ่าเหลืออะไรใส่ไปเหลืออะไรใส่ไป อ่าเหลืออะไรใส่ไป เดินมาเดิน เดิน เอาเลยฮะสามสิบวิสุดท้าย
สิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
ไม่มีอะไรใส่ไป อยู่ไม่ได้ลุยลงลง ลงลงลงเออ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  เออ โอ้ ยสุดยอดเลยหนุ่มสุรินทร์กับหนุ่มระยองฮะ สุดยอดครับ สุดยอดขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่อีกที
อ้าว บอกความรู้สึกหน่อย
แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะ
<laughs> มีอะไรฝากไหม
และทั้งตัวผมเองด้วยหลายๆคนด้วยคิดว่า
เอาไม่มีฝากดูแลกันด้วย
มวยคู่นี้จะโคจรมาพบกันได้นะฮะ ฝั่งเจ้าของวาทกรรม
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบฟัง